สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันอีกครั้งกับ PhumzaGhoul ในวันนี้อาจจะดูเสียงเพลงคัดๆหน่อยนะครับผมเป็นเพลงของ Error Sans นะครับผม เอามาประกอบในงานนี้นะครับผม ถ้าเพลงดูติดๆขัดๆก็อย่างงงนะครับผมเพราะมันเป็นเพลงของ Error Sans ก็วันนี้ผมจะมาเล่าประวัตินะผมของ ตัวละครที่มีชื่อว่าครับผม เดี๋ยวนะ นั่นก็คือ Anti Fell Error Sans นั่นเอง โดยถามว่าฮะเดี๋ยวนะพี่ไอตัวเนี้ยมันเป็นตัวละครที่พี่คิดขึ้นมาเองไม่ใช่เหรอ ใช่ครับผม ตัวละครที่ผมคิดขึ้นมาเองครับ แล้วมันก็มีประวัติเป็นของมันด้วย เราไปเริ่มฟังประวัติของมันกันเลยครับผม Anti Error Fell Anti Fell Error Sans ถูกสร้างมาเพื่อหยุด Anti Error Sans ของคุณ อะไรนะ <laughs> ฟรีซ่า เฟสเกมเมอร์นะขอเรียกว่าเฟสเกมเมอร์แล้วกันขี้เกียจเรียกฟรีซ่าเกมเมอร์ขอเรียกว่าเฟสเกมเมอร์แล้วกัน นั่นแหละเราซึ่งไอตัวละครเนี่ยผมทำมาเนี่ยเพื่อหยุด แค่เนี่ยไอตัว Anti Error Sans เพราะว่าผมเห็นว่าเนี่ยตัวนี้มันก็พลังโอเวอร์จริงๆนั่นแหละดูจากลักษณะท่าทางเนี่ย ผมเลยอยากจะหาตัวมากัดด้วยไงแล้วก็ได้แล้ว แล้วตัวที่จะมากัดก็คือ Anti Fell Error Sans ปัญหาคือแม่งไม่ได้เท่เท่ากันเลย <laughs> ช่างมันเถอะ โดยประวัติของไอตัวนี้นั้นก็คือ ไอตัวนี้เนี่ยเวลาเราเล่นจบ Mercy เนี่ยจะมีสองทางเลือกของในแต่ละ AU AU หนึ่งนั้นก็จะจบในแบบ Underfell อีก AU หนึ่งจะจบแบบ Flower Fell แต่ว่าระหว่างที่กำลัง loading เข้าเกมอยู่นั้น มันกลับเกิดปัญหาเข้าขึ้น มีบั๊กบางอย่าง กัดกิน ทั้ง Flower Fell และ Underfell โอแซน และมันทำให้พวกเขาสองคนมาเจอกัน ระหว่างที่บั๊กกำลังกัดกินพวกเขาอยู่นั้น พวกเขาสองคนก็ได้ มาเจอกันและแตะตัวกัน และปรากฏว่าพวกเขาสองคนนั้นได้รวมร่างเข้ากัน ในตอนนั้นเอง แอนตี้ไวรัสแซนก็ได้เดินทางผ่านมาพอดีและเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเข้า เขาจึงพยายามที่จะยื่นมือเข้าช่วย ตอนแรกแอนตี้ไวรัสแซนนั้นได้ยื่นมือที่คล้ายมือยาวๆของเขาไปก็คือผมขอเรียกว่า มือกลออคโตปัสกันนะเขาเนี่ยได้ยื่นมือกลออคโตปัสออกไปอันหนึ่ง แต่ว่าด้วยเหตุส้นตีนในโลกบักพวกนั้นกลับดูดมือของเขาเข้าไป แล้วก็ทำการดีดตัวแอนตี้ไวรัสแซนกลับไปที่วอย และหลังจากนั้น สิ่งที่ไม่คาดคิดของเฟลทั้งสองก็ได้เกิดขึ้น พวกเขาทั้งสองนั้น ได้รวมตัวกันและกลายเป็น Anti Fell Error Sans และบั๊กที่เขาที่กัดกินพวกเขาสองคนนั้นไม่ใช่บั๊กธรรมดา เพราะมันคือบั๊กที่เกิดขึ้นจาก Error ซึ่งเป็นเศษ Error ที่ตกมาจาก Error Sans แต่ว่ามันเป็นเศษ Error ที่สามารถขยายตัวเพิ่มขึ้นได้ โดยตัวนี้นั้นมันจะมีลักษณะพลังที่โกงสุดๆเลย ถามว่าโกงขนาดไหนนะเหรอ แค่มือออคโตปัสเพียงอันเดียวเนี่ยสามารถฉีก AU ชิ้นชิ้นยังทำได้เลย พลังของไอตัวนี้เนี่ยคือการที่เขาเนี่ยสามารถแบบใช้มือเนี่ยในการเขียนโค้ด ของ AU ขึ้นมาใหม่ได้ แล้วเมื่อเอาไอมือออคโตปัสเนี่ยไปแตะกับแซนตัวไหนก็ตาม มันจะบอกถึงโค้ดของตัวแซนและโค้ดของ AU ที่แซนอยู่ หรือไม่ก็สามารถสุ่มเปิดประตูสู่ AU อื่นๆได้เลยโดยไม่ต้องใช้โค้ด แต่ถ้าหากอยากไปแบบเจาะจงก็ต้องเอาโค้ดของ Earth นั้นมา ซึ่งแน่นอนว่าพลังของมันก็โคตรจะสุดยอด เพราะตัวนี้นั้นทำมาเพื่อหยุด Anti Error Sans แล้ว เพราะฉะนั้นมันเลยต้องโหดหน่อย มันยังมีพลังมากกว่านั้นอีก มันมากกว่านี้ก็คือการที่มัน นั้นมีพลังในการที่จะสามารถ แบบ รับรู้ได้ถึงหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ทั้งการมีตัวตนอยู่ของ Ink Error และ AU อื่นๆ มองเห็นความเป็นไปของ AU ทั้งหมด แต่ก็มีอยู่ไม่กี่ตัวที่มันไม่สามารถที่จะชนะได้ ตัวแรกนั่นก็คือ Anti Virus Sans เพราะถ้าหากการที่มันนั้นทำลาย Anti Virus Sans ลงแล้วก็ มือของมันก็จะหายไปแล้วพวกมันสองและฟาวเฟลกับเฟลก็จะแยกร่างออกจากกัน ทำให้พวกเขานั้นไร้ซึ่งพลัง แถมไอตัวนี้นั้นยังมีเพื่อนสนิทอีกต่างหาก เพื่อนสนิทของเขานั้นก็คือคิลเลอร์คลอสแซนเป็นทั้งเพื่อนและคู่หูที่สนิทกัน พวกเขาสองคนนั้นเจอกันระหว่าง ที่ Anti Fell Error Sans กำลังเดินทางอยู่ เขาก็ได้เจอ กับคอสคิลเลอร์คลอสแซนและเขาก็ได้พูดคุยกันและมีความคิดเหมือนกันคือ ต้องการจะสรรสร้าง AU นี้ขึ้นมาใหม่ โดยการทำลายทุกๆสิ่งและให้กำเนิดใหม่ทุกๆอย่าง นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของคู่เกียนแห่งนรก ซึ่งแน่นอนว่า Anti Fell Error Sans นั้นลักษณะท่าทางของเขา นั้นก็จะมีลักษณะเหมือนกับเฟลเกือบทั้งหมดเลย โดยที่เขาจะมี ตัวคล้ายๆ แขนยาวๆอยู่อันหนึ่ง ซึ่ง ไอ้แขนยาวเนี่ยผมจะขอเรียกว่า octopus กันนะ ไอ้แขน octopus เนี่ยสามารถใช้ในการเปิดประตูสู่ AU เขียนโค้ดของ AU ขึ้นมาใหม่ หรือจะใส่โค้ดลงไปก็ได้ และเคยมีอยู่ตอนหนึ่งที่ผมเคยคิดเอาไว้ในหัวสมองนั่นก็คือ ภาพของ Anti Fell Error Sans ที่กำลังเล่นแข่งพิมพ์โค้ดกับเซฟาริมแซน ซึ่งเรียกได้ว่าคงจะสูสีน่าดูกันเลยทีเดียว และทุกคนรู้ไหมว่าเลือดของ Anti Fell Error Sans มันคือเท่าไหร่ คำตอบแบบนั้นก็แสนง่าย เลือดของมันนั้นมีแค่หนึ่ง แต่ว่าหนึ่งตัวเลขแค่หนึ่งนี้ก็ไม่ใช่หนึ่งธรรมดานะ มันเป็นการ ไอมือออคโตปัสเนี่ยสามารถที่จะดูดเลือดของศัตรูกูได้ด้วย แบบพอเจอแบบยิ่ง Undying the Undying เงี้ยพอแบบพอดูดเลือดมาปุ๊บเนี่ยก็จะได้เลือดมามหาศาลเลย เท่ากับ Undying the Undying เลย แต่ monster ที่ถูกดูดเลือดมาก็จะตายด้วย แถมสามารถดูดพลังแห่งปณิธานของ มนุษย์มาได้ด้วย ทำให้มันนั้นเป็นตัวละครที่โกงสุดๆเลย และนั่นเองจึงเป็นเหตุผลที่ผมทำมา เพื่อที่จะนำมา fight กับ Anti Error Sans ลักษณะท่าทางของมันก็คือ ตัวนี้นั้นจะมีน้ำตาสีแดงไหลออกตลอดเวลาตรงดวงตาข้างซ้าย และดวงตาข้างขวานั้นจะมีเส้นๆสีแดงๆคล้ายๆกับ เส้นของพวกแอนตี้ไวรัสแซน และแน่นอนว่าพวกคุณรู้ไหม <laughs> มันมีผ้าพันคอด้วยนะ ผ้าพันคอของมันเนี่ยจะเป็นผ้าพันคอแบบเดียวกับของ Flower Fell ซึ่งกูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่มีใครวาดใส่มาให้เลย What the fuck my friend แต่คนเนี้ยยังพอวาดมาให้ แต่ว่าคนเนี้ยเขาไม่ได้วาดมาให้ไง รูปแรกก็ด้วย รูปแรกก็ด้วย เขาไม่ได้วาดมาให้เหมือนกัน คือมันมีผ้าพันคอด้วยครับ ใครจะวาดเนี่ยช่วยดูก่อนนะครับ มันมีผ้าพันคอ แต่ว่ามันก็ยังมีจุดอ่อนมากกว่านั้นอีก มันไม่ได้แค่ไม่สามารถทำลายแอนตี้ไวรัสแซนได้แค่ตัวเดียว มันนั้นไม่สามารถทำลายไอแซนยูทีได้ และไม่สามารถที่จะชนะ Dark Star Sans หรือ Star Dark Sans ว่ากูจำชื่อไม่ได้ ซึ่งก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมก็ทำตัวละครมาเพื่อจะมาสู้กับตัวนี้โดยเฉพาะเช่นกัน ก็นะครับผมเรียกได้ว่าจบไปแล้วนะครับ วันนี้ไม่มี fan art นะจ๊ะ เพราะว่าตั้งแต่เริ่มต้นคลิปจนจบคลิปเนี่ยแม่งก็ fan art เกือบทั้งหมดแล้ว ไม่ดิ fan art ทั้งหมดเลยมากกว่า ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม อยากให้ทำตัวอะไรอีกก็บอกมาผม แต่ว่า ผมอาจจะอีก2-3วันเนี้ผมก็อาจจะลงเกี่ยวกับตัวที่ผมสร้างขึ้นมาเองเพื่อบอกประวัติของพวกมันนะผม ตอนนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันระดมพลังนะผม วาดไอตัว Cross Killer Cross มาให้ก่อนนะผม เพราะว่า ผมต้องการใช้มันเป็นตัวแบบครับผม รูปทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้หามาเองครับผมมันเป็น fan art หมดเลย ก็ไอ Killer Cross เนี่ยมีอยู่รูปเดียวครับผม ที่เหลือเนี่ยต้องให้ทุกคนช่วยกันวาดหน่อยนะผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับผม ใครที่จะส่งรูปก็ส่งในแฟนเพจนะผม หรือจะโพสต์ก็ได้ครับผม ตอนนี้ผมไม่รับใครเข้าเป็นเพื่อนแล้วนะครับผม